เรื่องนี้ชัดเจนเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องของนักศึกษาวิชาทหารคือนักเรียนรด.ใช่ไหมเรียกแบบนี้ใช่ไหมคะคือก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นว่าเนี่ยต้องไปฝึกภาคสนามบางส่วนนะต้องไปเข้าค่ายที่เขาชนไก่ในวันที่
ครับ
8 กุมภาพันธ์แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่ทั้งไอลอก็เป็นห่วงเพจนักเรียนเลวก็เป็นห่วงบอกว่าอ้าว 8 กุมภาพันธ์มันเป็นวันเลือกตั้งอ่ะแล้วทำไงอ่ะทั้งเลือกตั้งบวกประชามติด้วย
แต่ท่านก็ออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้ก็คือ
ค่ะ
เลือกตั้งก็คือถ้าสะดวกไป
ไปเลือกตั้งล่วงหน้า
เลือกตั้งล่วงหน้าก็ไปลงทะเบียนก็แจ้งไปแล้วหรือถ้าไม่สะดวก ยังไงก็ต้องวันที่ 8ก็ให้แลกผลัดเอาแต่เมื่อวานเราก็แสดงข้อเป็นห่วงไปแล้วว่าก็ต้องเข้าใจเด็กด้วยว่าถึงแม้ท่านจะเปิดโอกาสให้ขนาดนั้นเนี่ยแต่ว่ามันก็เหมือนในทางหนึ่งมันก็คืออุปสรรคนั่นแหละที่ทำให้เขาไม่สามารถจะไปคูหาได้
ก็ให้แลกเอา ใช่ แล้วการไปเลือกตั้งมันก็เป็นหน้าที่นะคะสุดท้ายท้ายสุดสรุปแบบนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์งดการฝึกภาคสนามไปเลยทุกกรณี
ตรงกับผลัดไหน เลิกเลยไม่ต้องไป
งดเลย ไม่ใช่ว่าปรับเปลี่ยนนะเพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดปรับเปลี่ยนหรือเลื่อนออกไปเนี่ยมันจะกระทบคนเยอะคนเป็นหมื่นงดไปเลยนะคะแล้วก็จะให้เปลี่ยนไปใช้วิธีการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แบบอื่นแทนเพื่อไม่ให้กระทบกับการเลือกตั้งหลังจากที่เป็นดราม่ากันแบบนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าถึงจะไปเลือกตั้งล่วงหน้ากันได้แต่อย่าลืมสิประชามติมันก็ต้อง 8 กุมภาพันธ์เท่านั้นไหมล่ะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนได้ออกมาชี้แจงการฝึกภาคสนามนักศึกษาวิชาทหารที่เขาชนไก่กาญจนบุรีตั้งแต่ 4 มกราคมถึง 15 มีนาคม 69 เพื่อทำการฝึกภาคสนามให้กับนักศึกษาวิชาทหารปี 2 ปี 3 ส่วนกลางปี 4 ปี 5 ทั่วประเทศโดยจัดเป็นผลัดละ 3-7 วันตามแต่ละชั้นปีชายหญิงยังฝึกตามแผนส่วนนักศึกษาวิชาทหารที่มีสิทธิเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์และวันนั้นต้องลงประชามติด้วยให้เลื่อนไปฝึกในผลัดอื่นโดยให้เหตุผลว่ามีนักศึกษาวิชาทหารบางส่วนเท่านั้นที่มีสิทธิเลือกตั้งล่าสุดเมื่อวานนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงกับสื่อสารมวลชนแบบนี้ว่าสอบถามไปยังผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนซึ่งได้รับคำตอบว่าจะไม่มีการฝึก 8 กุมภาพันธ์นี้แล้วส่วนแนวทางการแก้ปัญหาก็คือการเลื่อนการฝึกคงไม่เหมาะเพราะว่าจำนวนของนักศึกษาวิชาทหารมันมีเยอะมากหลายหมื่นคนไม่งั้นจะกระทบกันไปหมดจึงให้เปลี่ยนวิธีการปรับหลักสูตรก็คือใครฝึก 5 ให้เหลือ 4 คือลดลงไปเลยไม่ได้ไปฝึกเพิ่มนะหรือย้ายไปไม่ใช่ 5 เหลือ 4 4 เหลือ 3 แบบนี้ไปเลย
แล้วให้ไปทำอะไรแทน
ให้ไปทำกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แทนและขอให้เข้าใจว่ากำหนดการฝึกเนี่ยมันมีก่อนกำหนดการเลือกตั้งที่จะออกคือเขาเนี่ยออกตารางการฝึกมาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วแล้วแต่ว่าเหตุการณ์ยุบสภาและนำมาซึ่งการกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากนั้น
ตุลามั้งใช่ไหม
จะไม่มีการฝึกในวันที่8นะถามว่าแนวทางในการแก้ปัญหาเป็นอย่างไรก็คือว่า ลักษณะของการที่จะเลื่อน ก็คงไม่เหมาะเพราะว่าเนื่องจากยอดของนักศึกษาวิชาทหารเยอะหลายหมื่นมันจะกระทบไปหมดก็เลยใช้วิธีการก็คือว่าปรับหลักสูตรใครฝึก5ก็เหลือ4ใครฝึก4ถ้าทับวันนั้นก็จะเหลือ3แล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวหากิจกรรมที่จะทำเสริมแทน การกำหนด วันเลือกตั้งอ่ะมันมาทีหลังจากการทำตารางการฝึกซึ่งตารางการฝึกเนี่ยทำตั้งแต่เดือนตุลา
นะก็เข้าใจว่าเขาออกมาตั้งแต่ตุลาแล้วเขาเพิ่งจะยุบสภากันแล้วก็เพิ่งจะกำหนดวันเลือกตั้งจากกกต.มาแต่พอมันมาแล้วมันมีปัญหาก็ต้องหาทางออกร่วมกันเพื่อให้ทุกคนสามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยเฉพาะน้องๆที่เป็น
ค่ะ
first voter การไปเลือกตั้งครั้งแรกของเขาก็มีความสำคัญเพราะเขาเข้าใจว่าเขาเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาร่วมกันพัฒนาประเทศชาติทำให้การเมืองไทยมันเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ